ครับสำหรับลูกค้าที่เข้ามาแบบ พี่เครื่องเป็นอะไรสั่นจังเลย เวลา hop อยู่ที่มันก็สั่นน่ะ ปัญหามันเกิดจากอะไรเฮ้ยมอเตอร์เบี้ยวหรือเปล่าอะไร ไม่ใช่นะครับ ก็คือลูกค้าบางคนอาจจะเข้าใจผิดก็คือกลัวใบพัดหลุด พอกลัวใบพัดหลุดปุ๊บทีนี้ก็ขันใบพัดกันซะแน่นเลย พอแน่นปุ๊บทีนี้รอบของมอเตอร์ไม่พอมันก็เลยเกิดการสั่น เพราะฉะนั้น ใบพัดมันต้องถูกคลายออกให้มันหลวมนะครับ มันก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ มันก็จะถูกคลายออกให้ นี่ให้มันหลวมในแบบนี้เลยครับ แบบนี้เลย บางคนลูกค้ามาแบบขันมาแบบ แน่นแบบขยับใบพัดไม่ได้เลย นี่คือสาเหตุหนึ่งของทำการทำให้เครื่องสั่นครับ ก็จะหลักๆนี้ก็คือ ไม่ต้องกลัวหลุดครับ มันไม่หลุดหรอกเอาขันให้มันหลวมๆไว้ครับ นี่ เพราะนั้น ผมเข้าใจเลยกลัวหลุดเข้าใจเข้าใจเข้าใจเพราะนั้น ลองดูวิธีนี้ครับ มันไม่หลุดหรอกครับ เพราะฉะนั้นก็ คลายให้มันพอดีพอดี เพราะผมจะย้ำตลอดเลยว่า อย่าขันแน่นนะ อย่าขันแน่นนะ เดี๋ยวเครื่องมันสั่นโอเค เพราะฉะนั้นก็ทุกคนก็จะลืมกันไปหมดมันเป็นข้อเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองโอเค ฝากไว้ด้วยครับโดรนไทยกัปตัน